สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมาอยู่ในเกมที่เราจะต้องใช้เงินนะฮะ มาประมูลของกันนั่นเองนะครับ ในเกมที่ชื่อว่า Bid Battles นะฮะ โอเคไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เนี่ยทุกคนนะฮะมีตังค์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องมาประมูลของกันครับว่า เราจะประมูลไปได้ที่เท่าไหร่แล้วเราจะขายขาดทุนหรือเราจะได้กำไรฮะ ไปเลยครับเริ่มเลย มาผมเปิดเลยครับ โอ้หนึ่งร้อยมีคนตามอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อเอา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 ร้อยห้าสิบด้วยเอามา โอ้มีคนตามมาร้อยเจ็ดสิบห้ามีไหมไม่มี ไม่มีก็ต้องเป็นของผมแล้วครับนี่ฮะ ชนะไปด้วยเงินปิดที่ร้อยห้าสิบครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปขายกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ อึดอึดอึดได้กำไรไหม อ้าวได้กำไรอยู่ครับได้กำไรอยู่ ได้กำไรมานะครับคือลงทุนไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะขายได้ทั้งหมดนะฮะสองร้อยสี่สิบสองบาทครับได้กำไรมาเก้าสิบสองบาทนั่นเองนะโอเคลุยกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม มาครับแล้วเมื่อเราขายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคราวนี้ดูซิครับว่าเขาจะให้เราทำอะไรฮะ ให้เรามา อ๋อมาตกแต่งห้องครับอ่าประมาณนี้ คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเรานะเราก็ต้องมาซ่อมแซมอะไรประมาณนี้นะคิดว่า จากอ่าไปทำเป็นออฟฟิศของเรานั่นเองนะอ่างั้นเอาเป็นโต๊ะก่อนละกันครับตรงนี้ อ่าอ่ะตรงนี้เลย อ่าฮะ ยังไงต่อ อ๋อมาตั้งโชว์ตั้งขายได้นะบวก coin to sell อ๋อโอเคสิ่งไหนนะครับที่เราคิดว่ามันมีมูลค่านะฮะเรามาขายที่นี่ได้นั่นเองครับท่านผู้ชม นี่เลยครับนี่ฮะผมอยากตุ๊กตาหมีมาขาย นี่ ประมาณนี้แล้วก็จะมีคนมาซื้อไป โอ้ซื้อไปด้วยราคาเจ็ดสิบสองขายดีครับได้กำไรต้อง ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ตามนี้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปหาของมาขายกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับไปฮะมาครับตอนนี้เขาจะไปประมูลที่ไหนกันตรงนี้ยังอ๋อนี่อันนี้เป็นเป็นร้านของเรานะครับท่านผู้ชม เห็นไหมจะมีชื่อของเราอยู่ ตรงนี้ อันนี้เป็นช่องว่างอยู่โอเคไปครับไปประมูลต่อกันดีกว่าฮะ แล้วเขาประมูลกันที่ไหนเอ่ย อยากรู้จัง อ่ะตรงนี้ตรงนี้มีที่ฟรีอยู่เงินทุนสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมแต่ผมมีอยู่ห้าร้อยเก้าบาทนะ อ่า ไม่น่าจะขายได้เยอะนะฮะอ่าตอนนี้มีคนประมูลไปที่หนึ่งร้อยเขาต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามีคนขายไหม อ่ามีคนไหมมีคนอ่ะผมเอาอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เขาต้องการที่หนึ่งร้อยห้าสิบครับจะปิดประมูล มีใครไหม ไม่มี ไม่มีไม่มีก็ขายให้ผมครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฮะ ดูสิครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างครับ อ่าเปิดดู อืม อ้าวตัวนี้มีต่อครับมีต่อ ต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาเอาดีครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเองไม่แพง ต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบมีไหมไม่มีขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสร็จเราอีกแล้วครับสองตู้เลย ว้าว คราวนี้ตู้ที่สามครับ <coughs> ตู้นี้เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับผมว่าหรูแล้วนะ ต้องการที่เปิดประมูลที่ห้าสิบครับราคามาที่เจ็ดสิบห้า ต้องการหนึ่งร้อยต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ เอ่อเอาดีไหม เอ่อเอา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 ก็เอา โอ้ไม่ทันครับปิดไปได้ที่หนึ่งร้อยบาทนะ อืมคนนี้เขาได้ไป โอ้โห โหเขาทำกำไรไปฮะได้เพียบเลยอันนี้ของเรา ของเราเอ้ยเราก็ได้กำไรอยู่ครับได้กำไรอยู่ลงทุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้มาสองร้อยห้า ตรงนี้ลงทุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันครับได้เท่าไหร่ คุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อ่าได้ประมาณห้าสิบบาทนะห้าสิบหกสิบบาท ขายไปทั้งหมดนะครับนี่ครับรวมสองอันเนี่ยได้กำไรมาหนึ่งร้อยห้าสิบครับท่านผู้ชม แล้วเราจะเอาอะไรไปขายที่ร้านของเราดีฮะขายไปโดนค่าภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือสามร้อยห้าสิบหกครับตรงนี้เนี่ย บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้องใช้เจมนะแต่เราไม่มีนะครับอ่ะโอเคงั้นก็ขายตรงนี้ละกันเอาไม้กอล์ฟมาตั้งขายไว้ละกันฮะไม่รู้ว่าจะมีคนมาซื้อหรือเปล่า ก็รอต่อไปฮะเผื่อมีลูกค้า มาครับเราไปประมูลของกันต่อครับท่านผู้ชมมา เอาไปตรงนี้ละกันครับนี่ครับตอนนี้เราเริ่มมีตังค์แล้วเรามีอยู่พันหกครับมันตรงนี้เนี่ยมันต้อง ใช้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะไปเราไปที่นี่กันครับ ปั๊บ มา เงินเจ็ดร้อยห้าสิบอุ้ยมีแต่ของน่าซื้อนะ ผมคิดว่าในกล่องนี้น่าจะมีของที่มีมูลค่านะครับมาผมจะเอาฮะ โอ้สองร้อยห้าสิบเลยเหรอสามร้อย สามร้อยห้าสิบมีไหม อ่าเอาเอาเอาสามร้อยห้าสิบ ต้องมีคนถึงสี่ร้อยเอ้า มีคนเอาฮะสี่ร้อย โอ้สี่ร้อยผมไม่สู้แล้วครับไม่ไหวฮะ กลัวจะขาดทุนนะท่านผู้ชม เฮ้ยตู้นี้ ตู้นี้มีของเยอะอยู่นะน่าสนใจมีของเล่นเยอะเลย ตอนนี้คนนี้ครับเหลืองบอยู่แค่สามร้อยห้าสิบครับผมอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบอยู่เท่าเดิม อ่าโหแล้วเปิดหนักเหลือเกิน อ่าอ่ะเอาเอาสามร้อยห้าสิบเอา เปิ๊บได้ไหมอ้าวมีคนออกไปแล้วครับหนึ่งคน ตอนนี้ผมจะต้องแข่งกับเจ้าบอทสองตัวนี้ไม่แน่ใจว่าบอทหรือเปล่า อ่ะตู้นี้มีหมวกไวกิ้งด้วยมีเค้กวันเกิดฮะ แล้วก็มีกอง อ่าเอาเอาเอา เอาครับเอาเอา เหลืออยู่สี่ร้อย มา มามีคนสู้ไหม ไม่มี เสร็จเราที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ มามาดูของกันฮะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผม อุ้ย ขายได้เยอะอยู่นะ โอ้โห อันนี้ตู้ อันนี้ก็ตู้ของเรา นี่ตู้ของเล่นของเราครับ โอ้ โอเค โอเค เกือบขาดทุนเหมือนกันนะตะกี้นี้ อันนี้ตู้ของชาวบ้านเขานะฮะ โอ้ ประมูลไปสี่ร้อย ขาดทุนไหมเนี่ย อุ้ย ยังได้กำไรอยู่แปดสิบสามบาท ถือว่ายังโชคดี อ้าว อุ้ย อันนี้เป็นอันคอมมอนครับ สมุดคัมภีร์ หนังสือโปหรือเปล่าไม่รู้ เอาไป เอา เอ้ย เดี๋ยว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  กลับไปก่อนได้ไหม ยังเลือกของไม่เสร็จเลย ไม่ทันแล้ว โอเค งั้นจำเป็นต้องขายกับมือลั่นนะฮะเมื่อกี้ ได้หกร้อยหกสิบห้านะฮะ จัดไป โอ้ เสียดายครับมือลั่น ปิดไปก่อน ไม่งั้นร้านเรานี่น่าจะดีนะ อ้าว อันนี้มีคนมาซื้อครับ ได้กำไร ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขายครับ อันนี้กำไร ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ขายครับ ขายให้หมด นี่อันนี้ซื้อ อ่า ทุนอยู่ที่ ห้าสิบ นะ ตั้งไปเลย สมุดคัมภีร์ อ่า คัมภีร์ยอดชาย <laughs> โอเค ไปลุยกันต่อ มันจะมีงบบอกนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่างบบนหัวเนี่ยมันหมดนะฮะ ก็จะไม่สามารถประมูลได้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ผมมียอดรวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ก็จริงครับ โอ้ เปิดที่เท่าไหร่วะ สามร้อย สามร้อยสิบ ต้องการ สี่ร้อย ถึงจะชนะตู้นี้ มันแพงไปฮะ แพงไปผมไม่เอา ดูตู้นี้ไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่ด้วย เฮ้ย มีจรวดนะ แล้วก็มีหมวกไวกิ้งซ่อนอยู่ตรงนู้น มีรถไฟของเล่น มีไม้ อ่า สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ต้องการ สี่ร้อย โอ้โห มีแต่คนประมูลแพงๆอะเฮ้ย อืม งั้นตู้สุดท้ายนี่คือผมต้องทุ่มสุดตัวแล้วครับ มา ตู้นี้ เอา คนนี้เหลือห้าสิบบาท อ่ะ มาผมเอา เอา ยังไงก็ต้องเอา เอา สี่ร้อย ใครจะมาสู้ไหม เผลอๆขาดทุนเนี่ย ซื้อสี่ร้อยเลย โอ้ มา มาดูของกันก่อนของเรา เออ ขาดทุนแหงมเลยเนี่ย เอ้ย โอ้ย สูสี โอ้ ยังได้อยู่ ได้แปดสิบสามบาท โอ้ คนนี้เขาได้ไป อื้อหือ ค่อนข้างคุ้มนะ ตัวนี้ อุ้ย คุ้มมาก ตัวนี้คุ้มมาก แล้วตัวเนี้ย สามร้อยห้าสิบได้คุ้มไหม โอ้ไม่เอ้ยโอ้โหสองตู้นี้คือโคตรคุ้มเลย แล้วเราจะเอาอะไรไปขายที่ร้านได้บ้างสเก็ตบอร์ดเอามาสเก็ตบอร์ดหนึ่งอันฮะแล้วก็ อ่าตรีศูนย์ของเทพเจ้าโพไซดอนแห่งอาบอบนวด อันนี้เอาไปขาย อ่ะมา ที่เหลือขายไปครับอืม ได้กำไรไม่งามเท่าไหร่ โอเคไปไป อันนี้ อ๋อ กำไรห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราซื้อมาที่ เราซื้อมาที่ห้าสิบนะถ้าผมจำไม่ผิดไม่เป็นไรยังไม่ขาย นี่ฮะ เอาไปสเก็ตบอร์ดมาเราตั้งตีศูนย์ของเทพเจ้าโพไซดอนไปแล้ว อันนี้เขาต้องการซื้อตัวนี้ราคาตัวนี้เนี่ยเราตั้งไว้เราซื้อมาที่ห้าสิบเนาะ เราขายอยู่ที่ได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า ก็ขายละอ่ะมา อัปเกรดกันหน่อยครับเผื่อจะได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นมา เอ่อ ตรงนี้ เป็นสามช่องอืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูก่อน สามช่องสามช่องเอาเอาซื้อซื้อซื้อ อ๋อของอันนี้มันใหญ่เกินไปไม่สามารถวางได้ โอ้แม่เจ้าอ่ะอัปเกรดเลยงั้น เอาอันนี้ อ่าเป็นห้าโอ้ยให้น้อยจัง ไม่ขาย ไม่ขาย <laughs> ให้ขาดทุนเกิน ผมว่าผมจะต้องแต่งเพิ่มแหละงั้นน่ะไม่งั้นคงไม่พอให้มันวางขายนะครับท่านผู้ชม เอาไปเอาเป็นอันนี้ตั้งอ่านี่ไงตั้งสเก็ตบอร์ดได้แล้วเฮ้ยสเก็ตบอร์ด <laughs> ทำไมมันเก่าจังวะ โอเคเลือกดูกันไปก่อนละกันนะ เดี๋ยวขอไปซื้ออีกสักเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ขอซื้อสเก็ตบอร์ดโอเคขาย โอ้โหมาถึงก็ขายได้เลย เอ้ยอย่าตัดสินใจนานเจ๊เนี่ยต่อยผัวเนี่ยสบายเลยเนี่ยนวมคู่นี้ ข้างซ้ายต่อยแล้วตายข้างขวาต่อยแล้วสลบเนี่ยเลือกเอา เอาไม่เอาเออไม่เอาก็ไม่ขายไปฮะหาของต่อดีกว่า ต่อไปที่ตู้นี้ครับได้ราคาดีอยู่ มา ตัวนี้เอ้ยมีไม้แบดมินตันมีแม่เหล็กมีหมวกผมว่าในกล่องนี้น่าจะเป็นของดี ผมจะเอาผมจะเอา เอา สามร้อยห้าสิบใครสู้ไหม มีใครสู้เปล่า ไม่มีเสร็จผมนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเสร็จเราเรียบร้อย มาตู้นี้โอ้ตู้นี้ไม่เอาครับมีวอลสองตัว มีกาน้ำมีอะไรนะขนมตาลเหรอ <laughs> นะครับมีต้นบอนไซนะ ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้มันผมว่ามันไม่ค่อยจะได้ราคา เอ้ยแต่สองร้อยห้าสิบเองเหรอ สองร้อย เฮ้ยประมูลไปที่สองร้อย แต่ผมว่าผมจะเอามาตู้นี้ตู้นี้สัก สามร้อยห้าสิบผมสู้นะ มีตัวนูบด้วย มา เอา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 สี่ร้อย เอาไหมอ่ะมา สามร้อย มีใครสู้เปล่ามีใครสู้เปล่า อ่าไม่มี เสร็จผมครับที่ราคาสามร้อยตู้นี้ มาขอดูหน่อย อย่าบอกนะขาดทุน <laughs> เอ้ยได้นูบเอานูบไปขาย อันนี้ได้มาประมาณร้อยกว่าบาท อันนี้ซื้อสองร้อยได้อะไรเนี่ย อืมได้เยอะอยู่นะเนี่ย สองเท่าเลยครับกำไรเท่าตัวเลย อันนี้ผมซื้อมาสามร้อยห้าสิบ เอ้ยอ๋อเกือบขาดทุนซะแล้ว โอเคตัวนี้ได้มา พอประมาณ อ่าผมจะเอานูบไป เดี๋ยวนะ อ้าวมันเป็น stand เฮ้ยผมนึกว่ามาเป็นตัวมันเป็น stand โอ้โห โดนหลอกขายแล้วนะฮะ จอยเกมไม่เอาไอ้นี่นี่นี่ นี่เป็น uncommon โบลิ่งเอาอันนี้ แล้วก็ กระเป๋านี้แล้วกันนี่ครับ ไปสองชิ้น ที่เหลือขาย มาตั้งขายก่อนตอนนี้น่าจะมีลูกค้าแล้ว นี่ไงโอ้โหขายที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอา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  โอ้โหขอซื้อขายอยู่แล้วเฮ้ยอันนี้เป็นผู้เล่นนี่นะ นะเป็นผู้เล่นโอเค ว่าเขาเขาเดินมาหาผมตรงนี้เลยนะถ้าเป็น เอ็น พี ซี เนี่ยมันจะต้องอยู่กับที่ตรงนี้นะ มามาขายหมดเลยขายหมดเลย ตรงนี้ อ่ะกระเป๋าแบรนด์เนมฮะ ถุงผ้ากระดาษเราดีๆนี่แหละ <laughs> โอเคกับ map แบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็น map ที่ผมชอบนะแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นต่อแน่นอนนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ